เข้มข้นกว่าเดิมเยอะมากๆครับเพราะในซีซั่นหนึ่งเนี่ยเรากำลังเล่าถึงเรื่องการเป็นพุทธพาณิชย์เนาะแล้วเล่าสเกลของมันที่มันเป็นระดับแบบ เล็กๆตำบลเป็นหน่วยท้องถิ่นที่เราพยายามจะจำลองมันขึ้นมาฮะแต่พอเป็นซีซั่น2เนี่ยเราพยายามกำลังจะเล่าเรื่องที่มันใหญ่มากขึ้นฮะ
อืม
เราเลยพยายามบวกจากเดิมที่มันเป็นพุทธพาณิชย์เป็นพุทธศาสนากับธุรกิจฮะเราพยายามจะเล่าว่ามันเป็นพุทธศาสนากับการเมืองโดยเราก็จะมีไฮไลท์ว่ามันคือเป็นพุทธ politics
อ่า
ที่เราจะพยายามสเกลมันขึ้นจากเดิมที่มันเป็นตำบลมันก็จะใหญ่ขึ้นเป็นระดับอำเภอและความเข้มข้นก็จะมากขึ้นเดิมพันของตัวละครหลักของเราที่ต้องเจอมันก็จะเข้มข้นมากขึ้นมันจะไม่ใช่แค่เพียงการใช้หนี้เหมือนเดิมละ
อืม
มันเป็นเรื่องของชีวิตเรื่องของความรักของครอบครัวแล้วก็สิ่งที่เป้าหมายมันก็จะใหญ่ขึ้นเพราะมันคือเมกะโปรเจกต์ที่เราจะเล่าเนาะมันคือมหาบุญมหากุศล
ฮะ
ครั้งใหญ่ที่เราพยายามระดมทุน เท่าไหร่นะสจเอ
ลืม 9,900
999
999 ล้านครับผม
990
เราเตรียมกันแล้วนะ
มันถ่ายมา ถ่ายมานานแล้ว
999 ล้านบาทครับผมฮะก็คือสิ่งที่ต้องทำก็คือทำให้ได้เป้าแล้วก็เงินถึงเป้าไม่พอเขาต้องหาทางเอาตัวรอดจากสจเอให้ได้
ครับ ก็แน่นอนคาดหวังอยู่แล้วล่ะ